ผมชื่อหอยเม่นครับ เป็นเด็กต่างจังหวัด เรียนคณะนิเทศศาสตร์อยู่ที่มอเอกชนแห่งหนึ่ง ชีวิตของผมมีแค่เกม ผมมีความสุขมากเมื่อได้อยู่กับมัน
Fuck me fuck me fuck me ไม่ตายมึงไม่ตายใช่ไหม ใครไม่ตายไอสัตว์มึงลุกมาได้
แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของผมก็เปลี่ยนไป เมื่อผมเล่นหนักขึ้น หนักขึ้น แล้วก็หนักขึ้น
มาเลย
จนชีวิตผมไม่ได้มีอยู่แค่ผม
พวกมึงจะตามไปถึงไหนเนี่ย
ผมพยายามต่อสู้กับมัน และพยายามเลิกเล่นเกมที่ผมเล่นอยู่
บอกให้ไปบอกให้ไปโอ้ยตามไปถึงไหนเนี่ยไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้เนี่ยไอ้จะตามไปถึงไหนเนี่ยไอ้ไอ้
และสังคมเพื่อนๆของผม ก็ลดน้อยลงทุกที
อยู่ตรงกลางเนี่ยคลองบอลแล้วเขาตามเขายังไม่มง ไม่เอาเอลโลวิ่งเส้นข่าวไปเออเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ฉีกมาหน่อยเขากันตัว โลลงเหอะ เฮ้ย
โอ้ย เกือบมาแล้วนะมึง
ฟังแต่เพลง
ชีวิตของผมและเพื่อนช่างต่างกันเหลือเกิน
เล่นเหมือนในเกมที่เล่นมาแล้วนี่นะเออใช่
จ่ายบอลง่ายๆจ่ายบอลง่ายๆไม่ต้องรีบ
เกม GTA มีเนื้อหาภายในเกมค่อนข้างรุนแรง และส่งผลต่อผู้เล่นทางด้านอารมณ์และพฤติกรรม ผู้เล่นที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แตกต่างจากเกมฟีฟ่าซึ่งเน้นการใช้กลยุทธ์ การวางแผน และการเล่นฟุตบอลอย่างเป็นระบบ รวมถึงสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เกมทุกเกมมีทั้งข้อดีและข้อเสีย อยากให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีสติ อย่าให้เกมทำร้ายเรา ด้วยความห่วงใยจากผม หอยเม่น